พี่แมว Phairin inNorway กลับมาอีกแล้วค่ะ
วันนี้
หายไปนาน
ออกจากป่าเห็ดเชิญน้องอ๊อฟมากินข้าวที่บ้านนี้หนีงานมาพักช่วงพักเบรก
<laughs> ใช่ใช่ช่วงแต่ว่าเห็ดอร่อยมากค่ะ กรุบกรอบแล้วก็เห็ดอ่อนเลยอ่ะพี่
เนาะ นี่ละ
กินข้าวมื้อเที่ยงค่ะ
มาค่ะ มากินข้าวมื้อเที่ยงด้วยกันค่ะกับน้องอ๊อฟวันนี้
แซ่บๆอืม
พรุ่งนี้วันเสาร์
อืม ไป 2 เดือนเต็มๆก็คือทำงานนะคะโอทีเสาร์อาทิตย์ลุยโอทีจันทร์ถึงศุกร์เข้ากะเช้ากะบ่ายควบ
หาค่าตั๋วกลับเมืองไทย
ติดตามกันด้วยนะคะไปแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ มื้อนี้เลิกงานมาเก็บเห็ดค่ะ อยากกินแกงเห็ด นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆค่ะ ปีแรก เก็บปีแรกค่ะ ปีแรกของปีนี้ค่ะเก็บเห็ด ไปกิน แกงซดน้ำร้อนน้ำกันค่ะ เห็ดจากนอร์เวย์ ปีแรกเด้อค่ะเด้อเนี่ย เห็ดนาแลค่ะ เอาไปแกงรวมค่ะ ปลาเห็ด เต็มคุน้อยแล้วค่ะนี่ตอนนี้9 โมงเช้าค่ะ มาเก็บเห็ด อีกแล้วค่ะรอบที่3ค่ะ เห็ดรอบที่3กำลังออกค่ะ ออกอีกแล้วค่ะนี่แหละค่ะเห็ดผึ่งค่ะ เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งค่ะ นี่แหละค่ะเห็ดผึ่งนอร์เวย์ค่ะ เห็ดผึ่งนอร์เวย์ มีดเราขาวกันค่ะ เห็ดผึ้งนอร์เวย์ เก็บไปแกง ก่อนสิเข้างานบ่าย 3มื้อนี้อยากกินแกงเห็ดซดน้ำมันร้อนค่ะ เห็ด เราขาวออกทำความสะอาดพร้อมเลยค่ะ ไปฮอดบ้านล้างเอาแต่น้ำออกซื่อ เอา เสื้อมันปล่อยไปนี่ปีหน้าจะได้ไม่เก็บใหม่อีกค่ะ นี่ค่ะขาวๆอ่อนๆดอกจุ่มๆดอกน้อยๆนี่กำลังตุ่มก็เอาค่ะเอาไว้มันใหญ่ ใหญ่อย่างนั้นเขาไม่เก็บใหม่ค่ะ ค่ะปลาเห็ดค่ะ ปลาเห็ดต้นสนค่ะ ต้นสน นี่ก็เห็ด เห็ดนาแลค่ะ อันนี้ก็กินได้อยู่ค่ะเห็ดอันนี้ค่ะ ปลาเห็ด อันนี้บ่รู้จักเห็ดหยังค่ะ นี่กินบ่ได้ค่ะเห็ดพวกนี้ เราเสีย มาเก็บเห็ดสเตนซบเด้อค่ะสเตนซบก็คือเห็ดผึ่งค่ะ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดผึ่งค่ะ ป่าเห็ดแห้งๆค่ะ ฝนตกดีดีหักเข้ามาในป่าแล้วแห้งค่ะ แห้ง ต้นสนค่ะนี่แหละค่ะ ต้นสน ได้อีกบ่เนาะ รอบเนี่ยสงสัยจะได้3ดอกบ่นั่นรอบเนี่ย พ่อเห็ดนาแลค่ะ เป็นหมู่อยู่ค่ะ เห็ดนาแล เอาไปแกงใส่กับเห็ดผึ่งค่ะ เห็ด เป็นหมู่เห็ดผึ่งค่ะเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งมันออก เบิ่งมันออกค่ะ นี่แหละค่ะมันออก ได้แกงอยู่ค่ะมื้อนี้ ได้แกงอิ่มอยู่ค่ะมื้อนี้ นี่เถาแล้วค่ะ เหลืองๆเถา เห็ดแก่ นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งค่ะ ปาดเอาผึ้งมันออกค่ะผึ้งมันเถา ผึ้งมันเถาปาดเอาออกค่ะ เอาแต่ ดอกนี้ง่ายๆค่ะ ข้างล่างนี่เอาออกค่ะ อันนี้มันแข็งอันนี้แข็งอยู่ค่ะเนี่ย แข็ง บ่เละ อีก2ดอกค่ะ ไป อีก2ดอกค่ะอีก2ดอก นี่ดอกตุ่มค่ะ อันนี้ดอกตุ่มๆนี่แหละค่ะโอ้ ดอกสอง เห็ดแฝดค่ะเห็ดแฝดขึ้นน้ำกัน นี่แหละค่ะเห็ดผึ้งค่ะขาใหญ่ๆ ดอกน้อยๆอันนี้ดอกน้อย โอ้คือเป็นขาขาวๆแต่ทั้งพุ่นค่ะ เห็ดผึ้งอีกแล้วค่ะเห็ดผึ้ง เห็นบ่ค่ะนะ นั่นนะคะเห็ด หมุนไปเอากันนะคะหมุนไปเอากัน ได้พอแกงแล้วค่ะ แกงใหญ่อยู่ แกงใหญ่อยู่นะคะหม้อใหญ่นั่นอยู่ ไปกินแกงเห็ดนำกันค่ะเนี่ย ไปเก็บไปแกงก่อนไปเฮ็ดงานเอาแค่นี้แหละค่ะ แกงเห็ด เห็ดผึ้งกับเห็ดนาแหละ รวมค่ะ มานี่ ค่ะ มันมีแล้วหมดแล้วค่ะเห็ดมีเสียวายแล้วค่ะเนี่ย นี่แต่ เห็ดอื่นจะวายแล้ว เห็ดนี่สีสวยสวยกินบ่ได้ค่ะ สวยอันตรายค่ะเห็ด สวยอันตราย กินไม่ได้ เห็ดเบี้ยค่ะ ไปค่ะออกจากป่า แกงเห็ด ออกจากป่าเห็ดไปแกงเห็ดค่ะ เบิดหนาฤดูเก็บเห็ดแล้วค่ะเนี่ย รอบนี้รอบที่3ค่ะไม่เก็บ รอบที่3เก็บ นี่คิดอยากกิน แกงเห็ดสดๆ ไอ้ที่เก็บไว้ ต้มแช่แข็งไว้ก็มีค่ะ แต่ว่าอยากเอามาแกง อยากกินสดๆมานี่กันเลย ออกมาหา ขี่รถออกมาหา ว่าไกลจากบ้านค่ะ ขับรถประมาณ10 นาที ก็ฮอดป่าเห็ดค่ะ บ่ไปไกลค่ะหากินแถวบ้าน หากินแถวบ้าน พอเท่านี้พอแล้ว พอจะแกงแล้วค่ะ กลับบ้าน ทำแกงเห็ดค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ แกงสุกแล้วค่ะ แกงเห็ดผึ้งกับเห็ด หน้าแหล่ค่ะเก็บมามื้อนี้จากป่า แกงเสร็จ ร้อนๆค่ะมากินข้าวนำกันค่ะ